พลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามพร้อมด้วยพลเรือตรีสุชาติเปรมประเสริฐรองผู้อำนวยการสลชรภาคสามลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลณศาลากลางจังหวัดสตูลซึ่งผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามเข้ารับฟังการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่จังหวัดสตูลได้รับทราบถึงปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องและร่วมกันหารือปัญหากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการทำการประมงพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้อำนวยการสลชรภาคสามได้กล่าวว่าพื้นที่จังหวัดสตูลมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งทางบกและทางทะเลมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะแก่งทำให้พื้นที่ทำการประมงนั้นมีค่อนข้างน้อยส่งผลทำให้การกระทำผิดกฎหมายทางทะเลรวมทั้งปัญหาต่างๆค่อนข้างจะหลากหลายทั้งนี้สลชรภาคสามจะเข้ามาช่วยบูรณาการในการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานต่างๆให้เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพต่อไป